ชมตึกเก่าสไตล์ฝรั่งเศสยลวิถีชุมชนคาทอลิก วันนี้ริสาพาตะลุยจะพาทุกคนไปเที่ยวท่าแร่สกลนครกันนะคะ วันนี้อากาศที่สกลนครค่อนข้างแจ่มใสค่ะ เช้าๆแบบนี้เราจะพาทุกคนมาทานอาหารเช้าแบบดั้งเดิมในเมืองสกลนครกันนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเลิศรสไข่กระทะค่ะ เป็นร้านอาหารเช้าสไตล์เวียดนาม ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่สกลนครมักจะนิยมมาทานอาหารเช้ากันที่นี่นะคะ ไข่กระทะของร้านนี้จะนิยมกินคู่กับขนมปังยัดไส้แบบนี้เลยค่ะ ร้านนี้ก็จะบริการน้ำชาฟรีทุกโต๊ะกันเลยค่ะ และนี่เป็นกาแฟเวียดนามนะคะ เสิร์ฟมาแบบกาแฟดริปบ้านเราเนาะ เราว่ารสชาติเขาจะแบบเหมือนกาแฟโบราณผสมกับโอเลี้ยงประมาณนี้นะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้องมาลองทานกันดูค่ะ แล้วเราก็มาทานกันเลยนะคะ จิบน้ำชาไปก่อนเบาๆค่ะ ราคาอาหารร้านนี้ก็อยู่ที่หลักสิบเท่านั้นนะคะ อร่อยราคาสบายกระเป๋าชี้เป้าร้านนี้เลยค่ะ ทานอิ่มแล้วเราก็จะพาทุกคนไปยังหมู่บ้านท่าแร่นะคะ
ตรงนี้คือหนองหานบ้านท่าแร่นะคะ บรรยากาศดีมาก
หนองหานเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ขนาดใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับสองของประเทศซึ่งรองจากบึงบอระเพ็ด เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวสกลนครมาหลายชั่วอายุคนค่ะ มีความสวยงามสงบมากๆเลยค่ะทุกคน กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ท่าแร่เป็นหมู่บ้านที่มีประชากรนับถือคริสต์มากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ใครมาเยือนที่นี่ก็จะได้พบความสวยงามของบ้านเรือนโบราณอายุมากกว่าร้อยปี โดยอาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่จะสร้างขึ้นแบบตึกปูนทรงยุโรป โดยสถาปัตยกรรมโคโลเนียลแบบฝรั่งเศสผสมเวียดนามค่ะ
ค่ะ และตรงนี้เป็นบ้านโบราณร้อยปีคฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์นะคะ
ที่นี่เป็นคฤหาสน์เก่าแก่ดั้งเดิมตามแบบฉบับสถาปัตยกรรมฝรั่งเศส เป็นอาคารสีเหลืองก่อปูนสองชั้น ตึกยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีต ปัจจุบันไม่มีคนพักอาศัยอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีทายาทที่มาทำร้านกาแฟชื่อร้านวราคาเฟ่อยู่ติดกับตึกนี้นะคะ เป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักนะคะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวดีๆ เดินเล่นเพลินๆ เราว่าที่นี่เป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ และที่ยืนอยู่นี้เป็นอาคอาสนวิหารอัครเทวดาท่าแร่นะคะ เห็น
โบสถ์อาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอล เป็นโบสถ์ขนาดใหญ่รูปทรงคล้ายเรือ เพื่อระลึกถึงการอพยพมาตั้งถิ่นฐานของคริสตชนในหมู่บ้านนี้อีกด้วยค่ะ เราว่าที่นี่เป็นโบสถ์คริสต์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลิสาพาตะลุยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย